สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับฟ้าใสไรเดอร์ครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ มีรถอยากจะมาขายก็เข้ามาได้ที่ร้านได้เลยนะครับยินดีรับซื้อเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังหารถ เข้ามาเติมเต็มนะครับที่ร้านนะครับใครที่มีรถอยากจะขายรถส่งรายละเอียดมาทาง Facebook นะครับมาทางเพจนะครับส่งแชทมาพร้อมกับรูปรายละเอียดรถแล้วก็ราคาส่งกันเข้ามานะครับ ถูกใจปิดให้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกับ Serpico คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น FC นะครับขี่มาให้ปิดถึงร้านเลยปิดก็ปิดรถสวยจะแพงแค่ไหนก็สู้นะครับขอให้รถสวยเท่านั้นเองนะครับผมเองก็เน้นรถสภาพเดิมๆนะครับสไตล์เดิมๆรถหนักนะครับไม่เน้นรถซิ่ง เอกสารครบ ภาษีจะขาดหรือจะเกินก็ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่สำหรับ Serpico คันนี้ นี่ สวยๆเลยครับสวยมากรถคันนี้ โอ้ชุดสีนี่ผมให้สักประมาณ 90% ได้เลยสวยมาก ล้อ ชุดสีโครงทุกอย่างสวยมากนะครับโดยรวมนี่ สวยจริงๆนะครับ FC เพิ่งเอามาให้ปิดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับกระจกแท้ด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหเลี่ยมๆเลย สวยๆเลย ตัวแกนโช้คเขาก็ได้มานะครับซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับซีลโช้คเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ใหม่ๆเลย ภาษี ดูตรงนี้เลย นี่ภาษี66ครับธันวา66เสื้อ1855ยังไม่ปอกนะครับ หม้อน้ำมีเนียม คาบูกลมแท้นะครับตัวแท้ๆเลยนะครับตัวคาบูกรองอากาศมีครบ นี่ ฝาเครื่องสวย นะครับพักเท้าใหม่ยางพักเท้าหน้าหลังใหม่ปลายท่อไม่มีรอยล้มไม่มีตำหนินะครับสวยๆเลยเบาะนี้น่าจะผิดรุ่นนะครับ <laughs> อันนี้มัน HRC นะครับ จริงๆเบาะตัวนี้มันต้องเป็นคาวาซากินะครับไม่ใช่ HRC อ่ะก็แซวกันไปสำหรับคนที่ไปแต่งรถคันนี้มา ทะเบียน409ครับเลขโคตรสวยเลย อ่ะ ล้อขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับยาง IRC Maxing โช้คหลังใหม่ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะต้องเก็บงานในส่วนไหนบ้างนะครับ ฝานี่สวยครับก็มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวเองเหมือนจะน่าจะมีอะไรหล่นใส่ นะครับฝาครอบสเตอร์สวย เสื้อสีทองนะครับ1855ใหม่ๆเลยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ สวยมาก ล้อล่ะล้อของอะไรเดี๋ยวผมดูก่อน คลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนของคอมดาวมากเลย หรือไม่ก็ต้องเป็น คอมดาวจริงๆด้วยนะครับเนื้องานสวยครับ ตัวนี้จะหนาหน่อยนะครับตัวล้อจะหนาก็แข็งแรงทนทาน ในส่วนของที่ผมโอ้นี่ชุบโครเมียมเงาวับเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะครับ เรือนไม้ใช้งานได้ครบหมดนะครับตัวนี้ เกจความร้อน ใช้งานได้ปกติไฟเลี้ยว ไฟบอกเกียร์ แต่ ใช้งานได้ครบหมด แผงคอสวยครับ แผงคอสวยเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ แผงคอเก็บงานสี powder coat มานะครับ สวยๆเลย ถังน้ำมันก็สวยครับ เดี๋ยวผมเปิดถังน้ำมันให้ดูนะ นี่ถังน้ำมันก็อาจจะมีแดงๆแต่ว่าไม่ได้แบบเกิดกลางแบบสนิมเต็มนะครับถังน้ำมันก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้เดี๋ยวมาดูเบาะ เบาะเป็นยังไงเบาะเป็นยังไง นี่แก้งเดียว มาสไลด์มาดูว้าว แห้งๆข้างในแห้งๆครับอันนี้เอกสารเขาเสียบไว้พวกพรบ ออโต้ลูปแยกปกติแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็น้ำหล่อเย็นอยู่ด้านใน สวยๆครับด้านในสวยมาก คือใครที่จะมาขายรถหรือว่าอยากจะเอารถมาขายก็ขอเน้นว่ารถขอแบบสวยๆหน่อยนะครับ ก็ส่งมาดูนะครับจะแต่งจะอะไรยังไงก็ถ้าสนใจอยากจะขายก็ยินดีครับส่งมาให้ดูให้พิจารณาคือถ้าสวยนี่ปิดให้อย่างแน่นอนในส่วนที่ผมจะเก็บงานให้บ้างอ่ะมาลองฟังเสียงเครื่องกันก่อน ผมยังไม่เปิดราคานะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องก่อน ตัวที่ผมจะเก็บงานให้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะผ่าเครื่อง ท่อนล่างให้ ถามว่าทำไมก็คือมันมีเสียงลูกปืนนะครับตัวท่อนล่างนะแต่ตัวบนนี่เงียบกริบเลย โทษ อ่ะ ก็รอบเดินเบาเงียบๆนิ่งๆครับแต่ว่าเวลาเบิ้ลเนี่ยมันจะมีเสียงลูกปืนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องนะครับตัวท่อนล่างแล้วก็เปลี่ยนลูกปืน นะครับที่มันมีแบบเสียงแบบแหมเสียงกวนใจแล้วกันนะครับเสียงแบบสั้นซ่าซ่าซ่ากวนใจก็คือเดี๋ยวจะทำการ ผ่าเครื่องท่อนล่างให้ด้วยนะครับก็คืออยากจะให้ นอกจากตัวรถมันสวยแล้วก็อยากจะให้เครื่องมัน จบๆเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับรวมผ่าเครื่องนะครับรวมผ่าเครื่องแล้วผมเปิดราคาอยู่ที่ 60,000 ถ้วนๆนะครับท่านผู้ชม 60,000 ถ้วนๆนะครับอันนี้ผมผ่าเครื่องให้ด้วย คือรถสวยมาก ต้องบอกว่ารถสวยจริงๆสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็รวมผ่าเครื่องให้ 60,000 ถ้วนๆนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รวมส่งแล้วก็ราคานี้งดต่อรองด้วยนะครับใครที่สนใจ Serpico คันนี้นะครับราคา 60,000 บาท รวมผ่าเครื่องท่อนล่างให้ นะครับแล้วก็เก็บงานอื่นๆให้แล้วแต่ลูกค้าบางท่านเนี่ยก็อาจจะซื้อ แล้วก็พี่ใส่ล้อแม็กให้หน่อยจัดทรงให้หน่อยทำอะไรให้หน่อยยินดีครับทำให้ได้หมดเลยถ้าลูกค้าชอบอะไรก็จัดให้ตามคำขอนะครับไม่มีปฏิเสธหรืออะไรที่เห็นแล้วว่าควรจะต้องทำผมก็จะแนะนำอ่ะ เดี๋ยวชุดฝาไฟท้ายเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะครับอันนี้เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ให้ เดี๋ยวเปลี่ยนเลนไฟเลี้ยวให้ด้วย คือไหนๆรถมันสวยแล้วอ่ะก็ต้องเอาให้แบบสวยสุดๆไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนท้ายให้เดี๋ยวเปลี่ยนฝาครอบไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวไหนที่มันดูไม่สดไม่สวยนี่ก็เดี๋ยวจับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยกระจกแท้แล้วบางไม้ยังสวยอยู่นะครับบางไม้แบบ ยังใสๆอยู่นะครับกระจกแท้ อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับก็มี ในส่วนของนี่แหละนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้แล้วก็ผ่าเครื่องท่อนล่างให้ท่านใดที่สนใจ นะครับสนใจก็ อ๋อนี่ที่ต้องเปลี่ยนนะ นี่ อันเนี้ยต้องเปลี่ยนให้ด้วยเพราะว่าปอกน่าจะ เดี๋ยวนะ ปอกไม่ได้เสียหรอกแต่ว่าไม่รู้เขาอะไรยัดไว้นะครับมันน่าจะเหมือนน่าจะหลวมเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวต้องเก็บงานให้ด้วยนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ Serpico คันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันรวมไปถึงใครที่ อยากจะขายรถนะครับอยากจะขายรถก็มาติดต่อได้เลยหรือโทรมาหรือส่งแชทมาทางแชทนะครับ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับส่งรายละเอียดมาให้ดูได้นะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันส่วนรถ ที่กำลังเก็บงานอยู่ในตอนนี้ก็จะมี SS1 นะครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC อันนี้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้อ ขออภัยติดจองนะครับติดจองไว้แล้วแล้วก็กำลังตรวจเช็ค นะครับเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วก็ล้างคาบู ระบบไฟนะครับ ก็อดใจรอนิดนึง อันนี้คือลูกค้าจองมาแล้วนะครับสำหรับ ISS ไม่ใช่ ISS SS1 นะครับ Honda SS1 รถ 4 จังหวะนะครับ แบบสไตล์ยุค 7 นูเลย 70 80 เลยนะครับ ในส่วนของ Serpico คันนี้ก็ลูกค้าส่งมาให้เก็บรายละเอียด ตอนนี้ก็เหลือแค่ประกอบอะไหล่มาครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนโช้คก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เหลือไล่น็อตนี่ ชุบมาเรียบร้อยแล้วครับ ซิงค์นะครับ ซิงค์จากน็อตที่แบบเป็นสนิมเกรอะกรังนะครับ ตอนนี้สวยงามรวมไปถึงคันสตาร์ท NSR เอาไปซิงค์มาเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลย นี่ ใครสนใจก็ทักได้ครับ อันนี้ของแท้นะครับ ของแท้เอาไปชุบซิงค์มา แล้วก็พวกน็อตนี่ พวกนี้ก็คือซิงค์มาแบบสวยๆเลย อ่ะ ก็เตรียมที่จะขึ้นรถคันนี้นะครับ แล้วก็มี NSR อันนี้ก็ผ่าเครื่องเปลี่ยนเฟืองเกียร์ 5 เกียร์ 6 ก็กำลังไล่ให้อยู่ ส่วนเซอร์สีขาวแดง อันนี้สีขาวแดงนะครับที่ FC ให้เปลี่ยนยางก็เดี๋ยวรอชุดสีครับ น่าจะสักประมาณอาทิตย์หน้าได้นะครับ อาทิตย์หน้าเสร็จแน่นอนสำหรับคันนี้เพราะว่ารอชุดสีอย่างเดียวนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกขาตั้งอะไรต่างๆ เช็คความสวยงามทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในร้านกันว่ามีอะไรบ้าง เข้ามาดูในร้านกันต่อนะครับสำหรับในร้านเองก็มี NSR คันนี้นะครับ สรุปว่าก็คุยกับลูกค้าแล้วไม่ต้องทำชุดสีนะครับ ก็มีทำสีล้อแม็กเป็นสีทอง เปลี่ยนแผงคอนะครับทำตูดมด เปลี่ยนสวิตช์กุญแจ โอ้ก็ถือว่าตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการให้แล้วนะครับ หลังจากที่สรุปกับลูกค้า อันนี้เป็น NSR Pro Arm แล้วก็ยังมี Pro Arm อีกคันหนึ่งที่เข้ามานะครับ Pro Arm นี่ตอนนี้มี 2 คัน แล้วก็คันนี้ก็แก้ไขเรื่องน้ำมันรั่วนะครับ ตอนนี้ก็ส่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แผงคอ ส่วนคันนี้นะครับ RX 100 Limited Edition คันนี้ ถังน้ำมันกับฝาครอบ ส่งร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้อัปเดตให้ FC ได้ดูกันสำหรับคนที่สั่งซื้อนะครับ ก็จะมาอัปเดตกันทุกครั้งว่ารถทำอะไรไปบ้างทำถึงไหนแล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่สะดวกมาก็จะได้เห็นรถของตัวเองนะครับ จะได้สบายใจว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า Limited คันนี้ RX 100 คันนี้ยังอยู่นะครับ ราคา 29,000 อันนี้ FC ฝากขายนะครับ ใครที่สนใจก็ สั่งซื้อได้นะครับ RX 100 คันนี้ 29,000 นะครับ สั่งซื้อได้ นี่ ส่วน Serpico คันนี้ SE ปี 98 นะครับ ล้อแม็กทำสีอยู่ชุดสีทำเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบแล้วก็รอในส่วนของ ตัว ล้อแม็กนะครับเพื่อที่จะขึ้นล้ออีกทีนึงท่อ PDK ทำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอล้อแม็กตอนนี้เหลือล้อแม็กอย่างเดียวเลยกับปั๊มนะครับในส่วนของปั๊มหน้าแล้วก็ปั๊มหลังก็ใช้เป็นปั๊มเดิมตอนนี้ก็บิวอยู่นะครับก็อดใจรอนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Serpico SE ปี 98 สำหรับคันนี้ FC ก็ได้วางจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนคันนี้ก็เป็น ไม่ใช่ SE นะครับแต่ว่าลูกค้า ให้เอาไปเก็บงานสีทำชุดสีใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีตำหนินะไม่ว่าจะเป็นปากฉลามที่มันแตกนะครับแล้วก็เก็บงานสีใหม่ทั้งคันเลยอันนี้ก็รอชุดสีอย่างเดียวนะครับก็ขอบคุณ FC อันนี้เดี๋ยวนะจากที่ไหนไม่แน่ใจจากที่โคราชนะครับ FC ที่โคราชจองมาสำหรับ Serpico คันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วย สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ที่FC อยากจะขายนะครับหรือมีรถ อยากจะซื้อหรืออยากจะขายก็ เอาเข้ามาดูส่งเข้ามาดูนะครับนี่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ ฝากเซอร์คันนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับใครที่สนใจก็ทักมานะครับ 60,000 รวมผ่าเครื่องให้ด้วยนะครับ ก็ทักเข้ามาแต่ถามว่าไม่ผ่าได้ไหมได้แต่มันมีเสียงดังนะครับเพราะฉะนั้นแต่มันก็ไม่ได้มีผลต่อการขี่สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อยากจะทำให้มันจบๆนะครับสำหรับ Serpico คันนี้ใครที่สนใจจับจองได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ